เอาเลยครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ วี กันด้วยนะครับ อยู่กับพี่ม้าของเรานั่นเองนะครับผม Volkath นะครับ นี่จะเอา Volkath มาออกอากอนี่นะครับ ผมได้ไปทดลองมาแล้วนะครับ ว่าท่าสองของ Volkath กับอากอนี่เป็นอะไรที่บอกเลยว่าโคตรจะสุดปังนะครับ แต่ผมจะออกเป็นดาบตัดเลือดมาก่อนนะครับ เพราะว่าเราเจอกับฟอเรนติโน ยังไงก็ต้องออกดูดเลือดมาก่อนนะครับ ซึ่งให้ผมไปยืน trade กับเออระดับราชา offlane อย่างเงี้ย โอ้โหฟอเรนติโนยังไงก็ไม่ไหวนะครับผมตัวผม สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ตัวผมตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นด้วยนะครับ รู้มันจะโหดไปไหนนะครับ ขนาดปั๊บมาไม่รู้แต่กี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะครับแม่งก็ยังโหดยังโกงอยู่ นั่นแหละครับผม ออกดาบดูดเลือดมาก่อนแล้วก็ตามด้วยอากอนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าอากอนี่มันโกงยังไง มาสิครับ ก็เข้ามาสิครับ พยายามท่าสองให้โดนพอนะครับ ท่าสองโดนก็คือ เรียบร้อย อืม flicker ไปซะก่อน ถือว่าคุ้มนะครับ เขาเสีย flicker นะครับ เก่งๆนะครับ เจอกับฟอร์เรนเนี่ย คือถ้าเกิดเขาปาดอกใส่เราดูดู ผมนี่แทบไม่ได้เดินเลยนะ ถ้าเกิดไม่มีเอ่อรองเท้ากันซีซีอ่ะ เอามังกรเหรอ วันนี้ต้องลาดมังกรครับ เข้าไปลาดเลย ขี่ม้าควบเลยครับ ควบ หวด หวดเข้าไป ไม่ได้กลัวครับผม นี่เราอยู่บนหลังม้าคือ เราจะได้รับ damage จากเขาน้อยลงนะครับ เขาก็ทำอะไรเรายากขึ้น พยายามอยู่บนหลังม้าให้นานแล้วก็ ฟาดให้โดน หวดให้โดนดูดเลือดแรงๆครับเราจะโหดมากนะครับ ท่าสองเข้าไปครับผมใส่ท่าหนึ่งและหลบดอกหลบดอกอืมดีครับไม่ปาใส่เรานะครับ <laughs> เรา skill หมดแล้วนะครับ ulti ก็ไม่มีเขาสวนเรามาทีเดียวนี่ไม่ถึง สองวินะครับ เราแตก <laughs> เขาได้มีครบเลยนะครับ ดูแบบ จังหวะเขา ปาดอกใส่เราคือแบบเราแม่งทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ยังไงครับจังหวะนี้โหด ulti ไล่หวดเลยครับผมโหเราแรงอยู่นะ จะว่าไปเขาก็แรงเหมือนกันนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องท่าสองเราต้องแม่นนะครับผมพลาดเพียงนิดเดียวคือยังไงก็ ถึงชีวิตแน่นอนครับผม <laughs> ได้มาสองคิวแล้วนะครับกับฟอเรนติโนนะครับ <laughs> จังหวะนี้ฟอเรนติโนคงเกิดยากนะครับ เราได้มาสองตัวแล้วนะครับ ครับผมแล้วก็จะบอกสูตรนะครับ ถ้าเกิดกดเจอฟอเรนติโน่นะครับ สำหรับคนเล่นม้านะครับ กดเจอฟอเรนติโน่ให้คุณพยายามนะครับ เล็งท่าสองไปที่ดอกไม้นะครับ ไปที่ดอกของเขานะครับ ยังไงเขาก็ต้องมาเก็บดอกใดดอกหนึ่งนะครับผม จังหวะเขาเดินมาเก็บให้เราปล่อยท่าสองไปครับผม ยังไงก็โดนแน่นอนนะครับ ช้าๆครับเจอฟอเรนเราช้าๆรอเขาวางดอกเราให้ปาดอกเสร็จนะครับผมแล้วก็ เราเข้ามาเก็บดอกแล้วก็ปาท่าสองใส่เขานะครับ เราถึงจะสามารถเข้าไปล้วงเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับผมสำหรับ Volkath นะครับ อ่า พอท่าสองเราปาไปได้ไงแล้วเราเข้าถึงตัวได้เลยถ้าเกิดท่าสองโดนนะครับ ยังไงล่ะจ้าฟอเรนจ๋าปาท่าสองดักครับเข้าไป โปะบะแน่นอนครับจังหวะนี้กด ulti เลยครับผมปั๊บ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 โอ้โห flicker ไปฝั่งนู้น เอาไงเนี่ยติดหินอีก วับวับเพื่อนมาช่วยครับผมโอเคครับผม ได้ฟอร์เรนมาแต่ว่า <laughs> ตอนนี้คือฟอร์เรนเขาไม่เกิดแล้วนะครับ <laughs> เล่นยากแล้วนะครับผมสำหรับฟอร์เรน ตายไปสามนะครับ อ้าวเจอฟอร์เรนอีกแล้วนะครับผมจังหวะนี้ต้องมีการทักทายกันนิดหน่อย หวดกันเข้าไปครับผมฟอร์เรนเขาช่ำอยู่นะเนี่ยเอาจริง <laughs> เออเจอฟอร์เรนเป็นงานนะครับช่วงต้นเกมอาจจะดูแบบไอ้นี่ไปหน่อยนะครับ ยังไงครับผมเอาเอามีเกาะเด้งขึ้นมาครับสวนครับผมเออนี่ถ้าเกิดเกาะไม่เด้งก็เขาเอาผมตายแน่นอน แล้วตอนนี้เราได้อัลโกนี่มาแล้วนะครับผม ไอเทมความลับของเราครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นไง ดูจังหวะนี้ดีนะครับนี่คือข้อดีของอัลโกนี่นะครับปล่อยให้อัลโกนี่นะครับ กัด ตัดเลือดฟอร์เรนไปก่อนนะครับแล้วค่อยกดเข้าไปแล้วก็ ใส่ท่าหนึ่งอีกทีตัดเลือดไปอีกทีนะครับแล้วกด ulti นี้ออกมาว่าเขามาเยอะนะครับ <laughs> หนีก่อน หนีมาดูดเลือดกับ creep ป่าก่อนนะครับ <laughs> จริงๆแล้วถ้าเกิดตะกี้จังหวะเมื่อกี้ฟอร์เรนเขาอยู่คนเดียวผมสามารถเอาเขาได้เลยนะครับ เพราะเรามีอาร์โกนี่แล้วนะครับท่าสองเราก็ ทำการตัดเลือดเขาไปแล้วนะครับ พอเรากดท่าสองเข้าไปกดท่าหนึ่งอีกนะครับติดสถานะติดพิษอีกนะครับตัดเลือดอีกนะครับผมแถมกด ulti อีกนะครับผมก็ตัดเลือดกันรัวๆครับผม ต่อไปจะออกเป็นไอเกาะไฟนะครับผม เกาะไฟก็เผาอีกนะครับตัดเลือดอีกโอ้โหบวกกับอาโกนี่ผมบอกเลยว่าตัดเลือดกันพังนะครับนี่คือยังไม่ใส่ท่าใส่อะไรเลยฝั่งนู้นเขา เลือดหมดตัวไปแล้วนะครับ <laughs> อะไรยังไงครับสกัดเดินมาอย่างนี้โอ้ย เป้าหมายเขาแน่วแน่มากนะครับโหกะมาเอา carry เราอย่างเดียวเลยครับเขาเจอผมก่อนนะครับผมเขาเห็นผมก่อนแต่เขาไม่เอานะครับเขาพุ่งใส่ carry ผม แล้วฟอร์เรนเข้ามาล้วง mage เรานะครับยังไงต่อหาสองไม่โดนด้วยสวยแล้วครับผม แล้วก็เอาเราไปด้วยอีกคนนะครับตาม mage เราไปติดๆนะครับ เอ้า นั้นใครครับผมไอ้นี่โอ้เข้าไปตายอีกนะครับ เอ้า carry เรานะครับ เอาแต่ไม่เป็นไรครับผม อ่าขอเรางานดีอยู่นะครับดันบน เลนอย่างนี้ไง หนี โอเค คือเซตนี้นะครับผมจะออกเป็น damage สามชิ้นนะครับคือ damage จากเอ่อ The Beast นะครับดาบดูดเลือดชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ damage เวทจาก Agony ชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็น เอ่อ Spear of Longinus นะครับผม อ่าแล้วก็ ออก ออกออกของออกของแท้งมาสองชิ้นนะครับ เป็นเอ่อเกาะไฟกับเอ่อ Frost Cape นะครับ อ่าบอกเลยว่าเซตนี้ก็สุดยอดนะครับผม ไอเทมโกงเราเซตนี้ก็คือ Agony นะครับเออ Agony กับเกาะไฟนะครับ ยังไงครับฟอร์เรนจะเอาไงครับผม เห็นอะไรแวบๆในนี้ นั่นมีตัวจริงๆด้วยนะครับ ulti เลยครับผม นี่ไม่รอช้าโหดูที่ความที่เราแบบ แม่งแรงอยู่แล้วนะครับดูดเลือดแม่งก็แรงออก The Beast มาอีกดูดดูดเลือดแรงเข้าไปอีก เออ ถือว่าโอเคเลยนะครับเซตนี้นะครับได้ทั้งตัดเลือดได้ทั้งดูดเลือดนะครับเราก็ตัดเลือดเขานะครับ แล้วก็ดูดเลือดอีกเอายังไง เดินมางงๆเจอกับสกัดเฉยนะครับไม่รอดครับผม ไอโอเขากิ้งมาจะยิงผมผมท่าสองสวนเข้าไปแล้วก็กดอันติไล่เลยครับผม กดม้าลงมานี่แลกกันไปครับไม่เป็นไรครับผม ถือว่าแลกกันไปนะครับ แล้วไวโอยังไม่เข็ดนะครับพยายามจะกิ้งมาเพื่อจะยิงเรากดอันติสวนเลยครับไล่หวดแม่งเลยครับผม กดม้าลงมาเรียบร้อยครับได้มาหนึ่งคิว นี่ครับผมจบเลยหรือเปล่าครับแน่นอนครับผม เอาสกัดเกิดมา ห้าวสกัดห้าวอ่ะโอ้โหถ้าสองไม่โดนอีก ไม่เป็นไรเพื่อนเราน่าจะเอาได้นะครับ เอา เอโอเค จบเลยครับจังหวะนี้ ยังไงก็จบแน่นอนแล้วนะครับเอาเลน ออกมาอีก อืมไม่ได้เดินไม่ได้ขยับนะครับ วีล่าเรามันโคตรแรง โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับออคานะครับ อาโกนี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเซตนี้ โอเคครับก็สามารถเอาไปปรับใช้ เอาไปลองใช้เล่นกันได้นะครับสำหรับ สำหรับ Volkath ในเซตนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม